ไอ้นี่ไฟแค่นี้ก็เปิดได้
ไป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  ไปไป พ่ออย่าดึงหัวอย่าดึงหัวอย่าดึงหัวพี่ให้อย่าดึงหัวเอาให้ให้ขึ้นรับไป รับไป เดี๋ยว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  พ่อเลยพ่อเลย
ทวนมันใหม่แล้วทวนมันเออ
ใจขาดตาย
ทวน
ได้ได้บ่หัน
ทวนเนี่ยใหม่เลยนี่มันทวนมันใหม่แล้วเนี่ย
ใจลงมาเนาะหัน ทางนี้ทางนี้ ใจขาดตายตัว
ยกมาครับ
คุณอาซื้ออย่างแล้วครับผม
ชื่อปานี้บุญเดินล้นจ้า
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบสามจ้า
หมู่หยังครับ
หมู่เก้าจ้า
ตำบลหยังครับ
ตำบลอาขาค้ำจ้า
อำเภอ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับช่วงช่วงเหตุเกิดนี่เป็นยังไงเนาะครับ
ช่วงเหตุเกิดลูกหนึ่งเขาพอดีจ้านั่งเบากันอยู่กับแฟนกับได้ถามอยู่ถามผู้นว่า นั่งฟังกับว่าเป็นเพิ่นนั่นตีอันตู้ธรรมดาคือปกติที่เพิ่นเคยเฮ็ดก็ได้ยินเสียงตุบตุบสามบาท ก็ได้ว่าเอาคือจังยางออกทงคือกลับมาไว้แท้ วันนี้ก็ได้ยินปลูกเที่ยที่สามก็แง่ขึ้นไปไฟมันกุ้มแล้วก็เอาหยังบ่ทันละจ้าก็ได้รถแต่กระปุกเอาแต่ลูกก็พอดีย้ายข้างบ้านเพิ่นแล่นมาหอบของซอย จ้าก็ไล่แน่บ่ได้แน่นั่นล่ะจ้า
ช่วงมันชุลมุนเนาะ
จ้าช่วงมันชุลมุนเอาหยังก็บ่ทันละจ้า
ในช่วงนี้มีพี่น้องชาวบ้านของเฮาเนี่ยมาร่วม ให้กันเป็นกำลังใจหลายอยู่บ่ครับ
จ้าหลายอยู่จ้าเพิ่นก็มากันหลายอยู่ให้กำลังใจหลายอยู่ มาตลอดอยู่จ้า
ช่วงนี้เฮาก็ช่วงใจบ่ทันดีปานใดเนาะครับเนาะ
จ้า
โอเค ไปเลยครับ
เอาทั้ง เอาทั้งหัวลงกับเฮียตัว
จูมเลย แม่มันเดี๋ยวไปบ้างเห็นก่อนนั่น แค่นี้มันนะบอกเดี๋ยวนี้เอาบ้าง
เป็นเขากัน นี่กันนี่ใครเอาท่านอยู่นี่
คุณแล้วมันก็สิตก
เนี่ยมันเสียหายเบิดครับเนี่ย
มันลุกทางนี้ก่อน จ้ามันใหม่หลังนี่ก่อนมันยังขึ้นมาพี่
ทั้งเส้นเสียบ่
ใหม่เบิดแล้วทั้งเทิงมันก็บ่เหลือหยังแล้วมันบ่เหลือเลยแล้วเออมันเบิดแล้ว
ไหม้เบิดแล้วบ่ครับ
จ้าใหม่เบิดเลยจ้าบ่เหลือหยัง
โอ้ครับ เบิ่งเบิ่ง อืม อืม นี่ยังไงครับมันใหม่เนี่ยครับใหม่เบิดเลยเนาะ
จ้าใหม่เบิดเลยก็หลายอย่างแหละจ้าพวกสาดพวกบอนพวกหยังแม่นอยู่ในนี่แล้วมันเอาลงบ่ได้เบิด
ก็เลยจากแนวนี้เนาะ
จ้า
ครับผมมันฟ้าวเนาะ
จ้ามันเฝ้า
เร็ว
จ้า
หลานชายลูกไปครับ
ลูกอันอ้ายจ้า
อืม
อยู่สารคาม
อืมครับผมเพิ่นมาไปเนาะครับ
บ่จ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เกาะสมุย
อืมครับผม
จ้า เพิ่นอยู่เกาะสมุย
อืม
อันนี้ก็ บ่มีแม่หรอกแม่หนีจากอยู่กับพ่อ
อืม อืม
จ้าต่างคนต่างอยู่
ครับผม
จ้าพ่ออยู่ทางลูกอยู่ทางคือกัน
ครับ
จ้า
บ้านนี้ก็เฮ็ดดาดไปเฮ็ดไอ้เทิบเอาหม้องอยู่หม้องเซาเฮ็ดแต่หม้องนอนว่าง่าย เทิบดินเทิบตื้อตื้อซื่อๆ ไม่แต่มันเฮือนปูนตึกต่ำนี่มึงเรียบร้อย
ถ่ายไล่ขวงถ่ายรูปนั่น ไล่นี่มัน
นายสุนทรธรรมสารโป นายกเทศมนตรีตำบลอัคคะคำ เมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนหรือท่านกำนันแจ้งบอกว่ามีเหตุไฟไหม้บ้าน ที่ หมู่บ้านหมู่เก้า ของตำบลอัคคะคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดผมก็ได้รีบรายงานไปทางหน่วยงานป้องกันของเทศบาลตำบลอัคคะคำ หลังจากนั้นก็ได้รายงานไปที่เทศบาลตำบลขามเปี้ย เทศบาลตำบลชัยวลีหรือ อบต.ขามเปี้ยก็ได้รถดับเพลิงเข้ามาเพื่อสนับสนุน ในการดับเพลิง ควบคุมเพลิงในครั้งนี้ เป็นระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ควบคุมเพลิงได้ เป็นที่เรียบร้อยท่านั้นแล้วเราก็ได้ ประสานกับท้องที่ท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ทั้งเทศบาลและผู้นำท้องที่ผู้ช่วยอบต.สท.ทุกภาคส่วนครับที่มาช่วยกันเมื่อคืนนี้หลากหลายครับถึงจะได้ควบคุมเพลิงไว้ถือว่าเทศบาลตำบลอัคคะคำของเราเนี่ย มีความสามัคคีเมื่อมีเหตุมีเพลิงมาเพลิงไหม้ไฟไหม้หรือเหตุอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละครับเราก็ได้สามารถที่วางวางรากฐานไว้แล้วว่าประสานทำอย่างไรถึงจะได้รวดเร็วเราก็ได้มีการประชุมกันเบื้องต้นมาก่อนมีการซักซ้อมกันมาก่อนแล้วว่าท้องถิ่นที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นเหตุรถยนต์ทางถนนว่าไฟไหม้อย่างนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ถือว่า ผลสำเร็จผลสำเร็จในการที่เราประสานระหว่างท้องถิ่นท้องที่ ร่วมด้วยช่วยกันในการควบคุมเพลิงเมื่อคืนนี้เป็นอันว่าทางเทศบาลอัคคะคำของเราก็ได้ประสบผลสำเร็จในก้าวหนึ่งในการพัฒนาของตำบลอัคคะคำครับแค่นี้ครับ
ศาสตร์หนึ่งผืน
หมอนหนึ่งลูกสาดหนึ่งผืนเงินหนึ่งร้อย
แม่ยังก่อนอ่ะ แม่น้อย
หมู่สิบแปด
มันคือต้องมาไว้เสียมันยางเสียงเบาๆได้ให้พาว่า
ครับผมนายธีรวัฒน์นายธีรวัฒน์โพกุศรี กำนันตำบลอัคคะคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งเมื่อคืนเวลาประมาณตีสามครึ่งก็ได้รับการแจ้งได้รับแจ้งเหตุจาก ทางหลวงพ่อนะครับเพิ่นได้ประสานไปหาผมว่ามีไฟไหม้อยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบเก้า หมู่เก้าซึ่งเป็นบ้านของนายหนูหัดประกอบนะครับหลังจากนั้นไฟก็ได้ลุกลามไหม้อีกหลังหนึ่งติดกันซึ่งเป็นของนายผาจันที่นะครับบ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่เก้า ครับแล้วก็ได้ ล่ามไปใหม่เล่าอีกส่วนหนึ่งครับหลังจากนั้น ก็พี่น้องเฮา หมู่บ้านเฮาก็ได้มาซอยกัน ดับเพลิงแต่ว่าก็บ่สามารถสิควบคุมเพลิงได้ ก็ได้ประสานไปทางเทศบาลอัคคะคำ เพิ่นก็ได้นำรถน้ำมาหดเบื้องต้น แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับทางท่านนายก เพิ่นก็ได้ประสานไปยังเทศบาลชัยบุรีและก็อบต.คำเปีย เพื่อนำรถมา หมอดไฟซอยกันนะครับ ในช่วงที่ ดำเนินการโมงกว่าๆนะครับก็จังไฟก็จังสงบ ครับก็ถือว่าความเสียหายในครั้งนี้นะครับกับบ้านสองหลัง แล้วก็เล่าเขาอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ประสบกัน
บ้านของเราครับมีความ ใส่ใจศรัทธาที่ร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยเนาะครับครับผมครับผม ครับผม อืม อืม กำลัง ครับ
ว่าอย่างไรหรอกเออ
ครับผม
เออ
ครับผม ครับผม ครับ
เบื้องต้น เอาพี่เออเอา
ครับ ครับผม
เดี๋ยวยังมามาทำเลย
ครับ
นี่
ครับผมครับผม
เออนั่งไหลมานั่งไหลมา
โอ้กำลังใจเนาะซอยเหลือกันซึ่งกันและกันครับ ครับ
ทำไม่ทิ้งกัน
ครับผม ครับผม
ต้นเอา
อ่าพอดีอะไรได้วันนี้ไทยเอาหน่อยได้วัน
เออนั่นนั่น มารับบริจาคเนาะ
เออครับ เออเออ ครับผมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ไม่เปิ้ลเด้อไม่เปิ้ลเด้อ แล้วก็จะลงเสวียนที่ไหนเราไม่หนูเราก็ได้
ถ่ายได้ขวงถ่ายรูปนั่น ได้นิ่ม
น้ำใจไหลเลยน้ำใจไหลเลยครับบ้านผม
ครับผมครับ ครับผม
ร่างไหลมาดี อันนี้เป็นผู้หญิงกับพ่อดังน้ำหนอง
แม่ยังก่อนน่ะ แม่น้อย
หมู่สิบแปด
อันศาสตร์หนึ่งผืน
หมอนน้องลูกสาดหนึ่งผืนเงินหนึ่งร้อย พี่น้องกำลังลังไหลมากครับ
ไปอยู่หมู่สี่เมื่อวานนี้ครับ โอ้ยหนูมาทั้งลูกสาวลูกอันตัวนี้แม่ อืมอืม
ต้องสทร้านค้าเขาก็สิบริจาคกันเนี่ย เขาจะมีขายเบิด โอ้เป็นไง ศาสตร์พร้อมเนาะไงเนาะศาสตร์พร้อมครับครับศาสตร์หนึ่งผืนครับ เงินหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
โอ้ อำนวยการโดยผู้ใหญ่บ้าน สมพงษ์ พลประสิทธิ์ตัวนี้นั่น
ไปเฮ็ดง่ายหรอกจัด บุญห้วยไป ครับผมครับนายสมพงษ์พลประสิทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะครับบ้านอากาค่ำตำบลตำบลอากาค่ำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรื่องจากนะครับได้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับลูกบ้านที่บ้านนะครับนะครับหมู่ที่เก้านายหนูหัดประกอบ ฉะนั้นนะครับเบื้องต้นผมก็ได้ ร่วมบริจาคจากชาวบ้านนะครับเป็นเบื้องต้นซะก่อนนะครับเพราะว่ามีผู้ร่วมบริจาคของชาวบ้านเขาลังไหลเข้ามาน้ำจิตน้ำใจของชาวตำบลอากาค่ำทุกๆคนนะครับผมในนามผู้นำหมู่บ้านก็ขอบพระคุณพี่น้องน้ำใจของพี่น้องอาคาค่ำทุกๆคนนะครับเพราะว่าจะเป็นทั้งนายกทั้งหน่วยงานราชการเพื่อเบื้องต้นเมื่อนี้นะครับเป็นบ้านยุทธเขาได้แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับให้ช่วยดูแลรักษาเบื้องพี่น้องนะครับ สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างอุปโภคบริโภคนะครับเป็นน้ำใจของอาคาขอขอบพระคุณนะครับในนามของผู้นำหมู่บ้านขอบคุณครับผม เอาอีกครับก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ไม่เปิ้ลเด้อไม่เปิ้ลเด้อ
ครับผมครับผม
บริจาคตรงไหนมองไหนจังไหนนั่นนะครับเออผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทั้งเทศบาล บ่ว่าสิเป็นทั้งอำเภอ บ่ว่าสิเป็นทั้งท่านสส เออบ่ว่าสิเป็นทั้งท่านสจ นะครับพี่น้องเพิ่นก็สิได้มาดูแลพี่น้องความทุกข์สุขของสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในเมื่อมันเกิดขึ้นจังซี่แล้วครับพี่น้องถือว่าเป็นอัคคีไฟ อันยิ่งใหญ่รุนแรงพอสมควร เออพี่น้องบ้านเฮาก็ตัวกับผมเองหรือพี่น้องบ้านเฮาท่านกำนันท่านผู้นำชุมชนเออขอแสดงความเสียใจกับนะครับพี่น้องเจ้าของบ้านไว้ณโอกาสนี้ครับ